อยากกินแกงส้มแบบคนใต้แต่ก็ขี้เกียจตำแล้วก็ขี้เกียจหาพริกแกงนะครับ สูตรนี้อินเลยพยายามที่จะย่อยสูตรมาให้ทุกคนได้ลองทำกันดู บอกเลยว่าไม่ต้องโขลก จะแกงส้มกุ้งแบบนี้ หรือว่าจะใช้เป็นสูตรนี้กับเนื้อปลาก็เข้ากันมาก น้ำเปล่าเนี่ยถ้วยครึ่ง พริกจินดาแห้งเนี่ยอินใส่ไป 10 เม็ดนะครับ อินเคยไปกินแกงส้มที่พัทลุงนะครับ แล้วชอบมาก แกบอกว่าให้ใส่เป็นพริกกะเหรี่ยงลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับแกงส้ม เคล็ดไม่ลับ จะทำแกงส้มเนี่ยอย่าใส่แค่พริกแดงอย่างเดียวนะครับ ให้ใส่พริกสีเขียวลงไปตัดสัก 3 เม็ด สีแกงส้มเราจะได้น่ากิน โอ้ย ฝนตกฟ้าลั่น ถ้าคนใต้บ้านเราเนี่ยต้องมีขมิ้นด้วยนะครับ 1 นิ้ว 2 ท่อน กะปิ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก 2 ช้อนโต๊ะ และก็เข้าเครื่องปั่นได้เลย ขอสารภาพตามตรงว่าลืมใส่หอมแดงตะกี้ ใส่เพิ่มลงไป 8 กีบนะครับ ก็หมดเลย เอ้ย 8 หัว นี่ ปั่นเรียบร้อยแล้วก็ตั้งไฟได้เลย ระหว่างรอน้ำเดือดไปทำผักกัน สูตรนี้อินจะแกงส้มมะละกอนะครับ เรื่องขนาดของมะละกอเนี่ยเอาตามชอบนะครับ จะใหญ่จะเล็กได้หมดเลย ส่วนตัวอินไม่ได้ชอบใหญ่มากนะ ก็จะหั่นออกมาประมาณนี้นะครับ สังเกตว่าน้ำเริ่มเดือดแบบนี้นะครับ อินจะปรุงเกลือ ใช้เป็นเกลือหยาบแบบนี้นะครับ หรือใช้ตามือก็ได้ ใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับผม ถ้าเป็นแกงส้มระนองเนี่ยเราจะกินเปรี้ยวเค็มหวาน อินใส่น้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลาอีก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำเริ่มเดือดเรียบร้อยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราใส่ผักได้เลย ระหว่างรอผักสุกเนี่ยจะเล่าให้ฟังครับว่าจริงๆแล้วแกงส้มใต้ตอนบนกับใต้ตอนล่างเนี่ยปรุงไม่เหมือนกันนะครับ เหมือนบ้านอินเป็นคนระนอง เราจะกินแกงส้มเปรี้ยวเค็มหวาน แล้วก็เปรี้ยวเนี่ยจะมาจากส้มมะขาม แล้วก็สูตรอินจะมีส้มจี๊ดด้วย แต่ถ้าเป็นใต้ตอนล่างเนี่ยสีจะเหลืองกว่า เน้นกะปิเยอะกว่า แล้วก็ส่วนใหญ่จะปรุงเปรี้ยวเค็มเผ็ด เปรี้ยวจะมาจากส้มแขก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปกินแกงส้มที่ไหนแล้วเฮ้ยมันแกงส้มใต้แต่รสชาติไม่เหมือนที่เราเคยกินเลย ไม่ต้องแปลกใจ เพราะแต่ละบ้านปรุงไม่เหมือนกัน สูตรวันนี้เป็นสูตรแบบบ้านอินแบบคนระนองนะครับ แล้วแต่ละบ้านกินยังไงบ้าง ลองแชร์สูตรกันมาได้นะครับ ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากทุกคนเนอะ ชิมรสสักนิด โอ้โห ได้แรงพี่น้องเอ้ย แล้วก็ตามด้วยกุ้งนะครับ พริกกุ้งสักหน่อยนะครับ ทุกคน หลอกก็มะละกอ สุกกำลังดี ลองไปทำกันแล้วนะครับ แกงส้มแบบอินแบบระนองนะครับ หรอยดูกันเนอะ